สวัสดีท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับสวัสดี FC ที่อยู่ต่างแดน ทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับผมอาจารย์ไก่นันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ 6 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้น 9 ค่ำเดือน 3 ปีมะโรงวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของคู่รักพระนางต่างวัยแต่หัวใจตรงกันนะครับวันนี้จะเป็นคู่ของคุณแอปทักษอร ภักสุขเจริญ กับคุณนนกุลชานนท์สันติณธรกุลนะครับจัดให้ตามคำแนะนำของ FC ผู้น่ารักเช่นเคย ก่อนอื่นเรามาดูไทม์ไลน์กันสักนิดหนึ่งนะครับล่าสุด 3 กุมภาพันธ์ 2568 คุณแอฟทักษอรและคุณนนกุลชานนท์นะครับเปิดใจถึงเรื่องราวความรักในรายการสามแซ่บของพิธีกรหนุ่มกรรชัยนะครับสำหรับคุณนนกุลชานนท์ต้องขอบอกว่าพร้อมแต่งส่วนคุณแอฟทักษอรบอกว่า plan ไว้ 3 ปีนะครับโดย คุณชานนท์ได้ให้ความเห็นว่าถ้าทุกอย่างมันโอเค เราสามารถไปกันต่อได้ในทุกแนวคิดไม่ติดเลยผมอยากแต่งเลยด้วยซ้ำสำหรับผมนะครับคุณนนกุลกล่าวส่วนคุณแอฟได้เสริมว่าไม่ติดค่ะถ้าแบบนี้ 3 ปี ที่เราคุยกันว่าเราจะสามารถตกลงเข้าใจกันได้ในทุกแง่มุมเราไม่ได้อยากทำเพราะอารมณ์ เราต้องคิดให้รอบด้านนะครับส่วนสาวแอฟได้เสริมอีกว่าคือหมายถึงไม่เกินอาจจะเร็วกว่านั้นถ้าไม่ได้ ผิดอะไรพร้อมกับแซว ติดอะไรนะครับพร้อมกับแซวหนุ่มกรรชัยว่าถ้าอยากจะเร็วพ่อต้องอัดฉีดแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาของทั้งสองคนกันนะครับคุณแอฟทักษอรนะครับเกิดวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2523 นะ27 ตุลา 2523 นะครับตรงกับวันจันทร์แรม 3 ค่ำเดือน 11 ปีวอกอายุปัจจุบันคือ 44 ปี 3 เดือนกับ 7 วันย่าง 45 นะครับ คุณนนกุลชานนท์เกิดวันที่ 6 มิถุนายน 2539 ตรงกับวันพฤหัสบดีแรม 6 ค่ำเดือน 7 ปีชวดอายุปัจจุบันคือ 28 ปี 8 เดือน ย่าง 29 นะครับเรามาสมพงษ์คู่กันอีกสักครั้งนะครับคุณแอฟเกิดวันจันทร์คุณนนกุลเกิดวันพฤหัสในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นคู่ธาตุคู่ธาตุแปลว่า มีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงนะครับเดือนเกิดคุณแอฟมีดาวพุธกุมคุณนนกุลมีดาวเสาร์กุมในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นคู่สมพล คู่สมพลแปลว่ารวมกันเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จความเด่นดังความมั่นคงครอบครัวพันธุคุณแอฟจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีก็คือพันธุเป็นศรีในทางทักษา ส่วนข้อเสียพันธุไปกระทบมหาโจรหมายถึงมีความเสียหายแฝงอยู่คุณนนกุลจุดนี้ต้องถือว่าไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับด้วยพันธุนั้นมีราหูเกาะและเป็นอุตสาหะในทางทักษาความมั่นคงคู่จุดที่เป็นละพะคุณแอฟจุดนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียข้อดีคือ เป็นลาภะลาภะนั้นเป็นดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์นะครับส่วนข้อเสียคือลาภะนั้นไปกระทบหมาบาทในอังควิชาจะมีความเสียหายแฝงอยู่คุณนนคุณจุดนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีคือดาวจุดนี้เป็นดาวพุธนะครับเป็นดาวสุภเคราะห์ส่วนข้อเสียคือลาภะนั้นไปกระทบมัชฌิมาหมายถึงความผันผวนความเป็นคู่ครองปัตตานิ คุณแอปนั้นจุดนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีที่1คือปัตตานิกระทบสุภะคู่นั้นจะเป็นคนมีเกียรติมีทรัพย์หรือมีชื่อเสียงอะไรประมาณนั้น ข้อดีที่2ปัตตานิกระทบมหาอุปถัมภ์ในอังควิชาคู่นั้นจะส่งเสริมดวงชะตานะครับ ส่วนข้อเสียในเรื่องของคู่ครองก็ต้องถือว่ามีหลายจุดจุดที่1ปัตตานิกระทบหินะคู่โฉลกจะต้องเป็นคนมีตำหนิจุดที่2ปัตตานิซ้อนด้วย11ราชาโชคหมายถึงการแต่งงานซ้ำๆหรือจะไม่ได้แต่งงานครั้งเดียวนะครับจุดที่3โงเห้งมีลักษณะสวยแต่อาภัพคู่ด้วยโหนกแก้มที่สูงนะครับ คุณนนกุลจุดนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเช่นกันนะครับข้อดีที่1คู่โฉลกจะต้องเป็นคนมีเกียรติมีทรัพย์หรือมีชื่อเสียงด้วยปัตตานิกระทบ14จักรพรรดิ ข้อดีที่2นะครับปัตตานิเป็นมนตรีในทางทักษะคู่นั้นจะส่งเสริมดวงชะตา ส่วนข้อเสียนั้นปัตตานิไปกระทบหินะคู่โฉลกจะต้องเป็นคนมีตำหนิอาจจะเป็นคนที่เคยมีคู่มาแล้วนะครับอายุมากกว่าเยอะๆหรืออายุน้อยกว่าเยอะๆมองโดยภาพรวมแล้วพอจะสรุปได้ว่าคู่วันเกิดนั้นต้องถือว่าดีมากนะครับด้วยเป็นคู่ธาตุแปลว่ามีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงคู่เดือนเกิดก็ต้องถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับด้วยเป็นคู่สมพลแปลว่ารวมกันเมื่อนำไปสู่ความสำเร็จความเด่นดังความมั่นคงครอบครัวและความมั่นคงคู่ดูจะพอฟัดพอเหวี่ยงกันทั้งสองคนความเป็นคู่ครองทั้งสองคนจะได้คู่มีตำหนินะครับคู่นั้นจะเป็นคนมีเกียรติมีทรัพย์หรือมีชื่อเสียงถือว่าเข้าเกณฑ์ในดวงชะตาของทั้งสองคนในช่วงอายุจรนะครับของคุณแอฟทักษอรนั้นช่วงอายุ44ย่าง45เนี่ยคือราวตุลา66โทษนะตุลา67ถึงตุลา68นะครับเรื่องของเพศตรงข้ามก็มีความโดดเด่นนะครับแต่ก็ไม่มากนักที่น่าจับตา จะไปอยู่ในช่วงอายุ45ย่าง46คือราวตุลา68ถึงตุลาคม69นะครับช่วงนี้ค่อนข้างจะมีความโดดเด่นในเรื่องของคู่ครองเพศตรงข้ามโอกาสตกร่องป่องชิ้นเป็นไปได้สูงยิ่งด้วยพระยังนั้นเป็นสีในทางทักษาที่สำคัญแต่งแล้วพร้อมมีลูกลูกคนที่2ของคุณแอปนั้นมีแนวโน้มจะเป็นชายมากกว่าหญิง ในดวงชะตาของคุณนนกุลเรื่องคู่ครองเพศตรงข้ามก็ยังวนๆเวียนๆอยู่ในดวงชะตานะครับแต่ก็ยังมีความโดดเด่นไม่มากนักให้จับตาช่วงอายุ29ย่าง30คือรามิถุนายน68ถึงมิถุนายน69นะครับด้วยมาตานั้นเป็นสีในทางทักษาปัตตานิอยู่บนฐาน14จักรพรรดิและเป็นอายุในทางทักษาท้ายสุดนี้ก็ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่า คู่นี้จะช้าหรือเร็วก็ต้องตกร่องบ่องชิ้นกันอยู่ดีด้วยในดวงชะตานั้นมีความลงตัวกันตั้งแต่คู่วันเกิดคู่เดือนเกิดความเป็นคู่ครองและทั้งสองคนจะได้คู่มีตำหนิ นานๆทีที่วิเคราะห์แล้วทัวร์ไม่ค่อยลงนะครับช่างเป็นคู่ที่เหมาะเจาะซะเหลือเกินนะครับส่วนเสียงระฆังจะลั่นเมื่อไหร่เวลากี่โมงก็ขอให้ท่านผู้ชมโปรดติดตามตอนต่อไปผมอาจารย์ไก่นันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า 20 ปี เรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ 5 อย่างนะครับคือ 1 วันเดือนปีเกิดเวลาเกิด 2 ถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้าง 3 ก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือเพื่อดูธาตุของลายมือนะครับ 4 คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและ 5 คือบริษัทที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอมีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่อยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ 081-1599996 นะครับเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line เวลาก็ประมาณสัก 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็ 1,000 บาทต่อดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับหากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทานะครับซึ่งผมทำรายการไว้มากกว่า 400 คู่เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาและตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ